สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Luxzy ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มทีมเล่นนะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะเล่นแบบราบลื่นนะครับ เห็นมีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมเล่นราบลื่นนะ จัดไปวันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ใครที่กำลังหาร้านเติมเกม ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ CookieLand Shop รับเติม Free Fire แบบ UID และ Pass แล้วก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ใครที่อยากจะเติมเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เราก็จะลงไปวงฟ้านะ สวัสดีครับ มีใครเปิดไมค์ได้ไหม
ไปได้
เฮ้ย เปิดได้นะ โอเคพี่ชาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะ
ไหวไหมเนี่ย คนเยอะขนาดเนี้ย
ราบลื่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามองคนไม่ค่อยชัดเลยเนี่ย แต่นักแข่งชอบใช้ราบลื่นนะ ไม่รู้ว่ามันดีตรงไหน เดี๋ยวมาลองเล่นดู เฮ้ยตรงผมมีตัว เฮ้ยเข้าหัวปะเนี่ย น่าจะเข้าหัวนะ ว่าอยู่ทำไมเม็ดเดียวตายเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ น่าจะคนทำบ้านอยู่นะ บ้านพี่เขาเนี่ย
อยู่ในบ้านเดิมเนี่ย
อะไรนะพี่ ตัวอยู่ไหนนะ
บ้านนี้
โอเคพี่
มันมีคนเยอะเลย
เบาเสียงลงหน่อยแล้วกัน
เมื่อกี้เห็นแค่สองคน ตู้ชุบ
เฮ้ยในบ้านนี้ก็มี
มีอยู่ ระวังนะ
โอเคพี่โอเค
ลงบ้านเนี่ย
ในบ้านผมก็มีตัวเนี่ย อุ๊ย
โอเค ไม่ใช่อมM60นั่นเนี่ย
โอ้โห เพื่อนเรามาแล้วโอเค ไม่ดาวอ่ะ โคตรเจ็บนะตัวนั้นอ่ะไอตัวนี้เล่นสไนด์หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยสไนด์นะ
ยิมบัตเลยโอ้M60มันช้าเกิน มีสองตัวนะระวังด้วย สู้เขาสู้เขา เพื่อนก็เอาใจช่วยอยู่เนี่ย ทิ้งลูกฟอร์มไป
โอเค ผมไปกดทิ้งสกาเฉยเลย
โอเคไม่เป็นไรใจเย็นก็ได้
น่าจะไม่มีแล้ว เอ้ยกับเพื่อนมีตัวนะเท้าขึ้นนะครับอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เอาเลยเอาเลยฆ่ามันฆ่ามัน
เรียบร้อยครับผม
เรามาเป็นภาระ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
เยส เรามีตัวแบกแล้วว่ะเรามีคนแบกแล้วเกมเนี้ย
อาร์ตเพื่อนมา ข้างหน้ามีตัวพี่ มีตัวยืน airdrop อยู่น่ะ โอเค ตอนนี้สกาวผมก็เลเวล3แล้ว กี่ตัววะเนี่ย อุ้ยเยอะนะเนี่ย น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย มาฝั่งนี้ก่อน อุ้ยหลังก็มี อยู่ในบ้านนี้หรือเปล่าพี่
ข้างบนเหรอ
เมื่อกี้เห็นมีตัวหนึ่งนะ
ไม่ ขวาบนก็มีอ่ะ
อ๋อ อยู่ข้างบนใช่ปะ ตรงผมกี่ตัวไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้ตัวหนึ่งนะเมื่อกี้เห็นได้โดนแวบๆอยู่แต่มันไม่โผล่ออกมา
น่าจะเยอะอยู่
โอ้ย
จะไหวแล้วเปล่าเนี่ย
ชิบหาย แม่งสกามันแรงเกิน เล่นไปเลยเล่นไปเลย
โอ้โหมาแล้วไง มาเต็มเลยเนี่ย เรียบร้อยดิ
อ้าว กูจ็อบเลย บนหินโอ้สองตัวแบบชิวๆ
มา
เอ้ยสามคิวแบบชิว
อุ้ย
ๆอีกตัวหนึ่งอยู่ทางเริ่ม
ปัญญาก่อนดีกว่า
นั่นน่ะอยู่ข้างบ้าน
โอเคพี่ โอเค
น่ะมันวิ่งหัน น่าจะไปชุบเพื่อนมันอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมชุบพี่ก่อน
มันออกไปโน่นละ
โอเคพี่
โอ้
ลงตรงนี้ได้นะครับพี่ชาย มีของอยู่
ขอสกายเมื่อกี้ก็แล้วกัน
โอเคพี่ ศพนั้นเลย
นั่นแน่มันวิ่งไปชุบเพื่อนมันจริงด้วย
โอเคเดี๋ยวจะตามตัวนี้ไปนะ ผมว่าเพื่อนเขาก็น่าจะลงที่เดิมนะเนี่ย ไปโดนก่อน เพื่อนโดนว่ะ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่ เรียบร้อยครับ มันก็เล่นได้อยู่นะเนี่ย สวย เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเล่นง่ายอยู่นะ ราบรื่นเนี่ย เฮ้ยฝั่งนี้มีตัวใช่ไหมเนี่ย อ้าว
เรานี่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ไม่เจอคนเลย ไปยิงกันเนี่ย
อยู่นอกวงกันพี่
เอาล่ะ
อยู่นอกวงใช่ คนละตี้กันแล้วเปล่าไม่รู้นะ น่าจะไม่ใช่ตี้เมื่อกี้อ่ะ เนี่ยตรงตู้เนี่ย
อยู่ตู้ม่วงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ มีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ
เฮ้ย
น่าจะหนีไปแล้วอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะเข้าวงไปเลย
น่าจะ ใช่ใช่น่าจะไอ้วอลนานแล้ว
เข้าวงเลยเข้าวงเลย
ไปเถอะไปเข้าวงดีกว่า
เบอร์สี่จะรอดไหม
เบอร์สี่อยู่ไหนอะอยู่นอกวง
อยู่นอกวงโอ้โห
รอดแล้วเปล่าเนี่ยฮัลโหลเพื่อน เข้าวงได้แล้ว
ขอยืมรถไปเก็บของแป๊บนึงนะ
ไม่มีตัวขับรถพี่ อ้าว
มาทางซ้ายอ่ะ
ดาวแล้ว
เอิ้น
อยู่นอกวงใช่ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไง
อย่าเปิดยิงใส่อย่าเปิด
ร้อยครับ
Killing spree!
วิ่งนอกวงก็ยังมีตัว เรียบร้อยเดี๋ยววิ่งอย่างนี้ เรียบร้อย
Killing spree!
อยู่ในตู้นะเขาอยู่ตรงตู้เนี่ย ฮัลโหลนอกวงมีตัวนะพี่ชาย นอกวงมีตัว ไว้ข้างหน้าก็มี ผมว่าไปเข้าวงก่อนดีกว่านะ ข้างหน้าก็มีตัวน่ะ
ยิงไม่โดนอ่ะ
อ่ะเรียบร้อย เขาไม่มีเลือดขวาก็มีฮัลโหลพี่ขวาก็มีนะตรงนี้น่ะ
ต้องไงหลับหน้าก็มี
เอาตรงนี้ก็มี เอ้าทำไมเน็ตจริงเนี่ย ลากหัวไม่โดนเลยอ่ะ
ลากมาแล้วตัวนึง
สวยพี่
ขอโทษนะเพื่อนขอโทษ
สวยสวยช่วยกันยิง ยังเหลือเยอะเลยเนี่ย
ปีนขึ้นอ่ะมีเท้าขึ้นอ่ะ
อยู่กับผมเลยพี่ดาวหนึ่งพี่
ใช่ใช่ใช่
สวยพี่ ตรงไอ้วอลนี้ก็มีเนี่ย
ขนาดนี้เลยนะ
อ้าวมันตายแล้วเหรอ เนี่ยตรงผมมีตัวเนี่ยสองตัวสองตัว เกือบดาวสองพี่ โคตรเจ็บไอตัวบนหินน่ะเจ็บมาก
เจอเห็นแค่ตัวเดียวนะ ขอได้ไหมอ่ะ
เหลือตัวเดียวแล้ว
ได้แค่คิวเดียวเนี่ย
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย สวยครับ เพื่อนไม่ให้เหรอ
เพื่อนออกไปละ
จบเลย
จบเลยเอ้ยโบกอยู่30กว่า
สวย
ขอบคุณที่แบกนะครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวจะไปสุ่มทีมเล่นต่อนะ สวัสดีครับ มีใครเปิดไมค์ได้หรือเปล่าครับ มีตัวอยู่นะ
ครับสุดหล่อ
สวัสดีพี่ชายสุดหล่อ เกมนี้เราก็เจอเพื่อนเปิดไมค์อยู่นะ โอเคเลย เฮ้ยสวย ผมเอาซองซิ่งมาเนี่ย ต้องเล่นซองนะ เขาโดดฝั่งไหนวะเนี่ยศัตรูเนี่ย น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ เพื่อนอยู่ด้วยกันปะเนี่ยฮัลโหลเพื่อนเท้าขึ้นนะครับ ครับผมตัวหนึ่ง
Team Wipeout.
ตายตายตาย เอาอยู่ไหนเนี่ย อยู่ด้านบนแล้วเปล่าเนี่ย บนหลังคาแล้วเปล่าเนี่ย เออ น่าจะบนหลังคาเนี่ยน่ะ ดาวละ ขอแจมหน่อย อุ๊ย อ้าว โอ้ ไอวอ ไอวอไปไหนเนี่ย
Double kill.
ข้างหน้าก็มีตัวนะ เฮ้ย นี่ไง ถอยครับ
Triple kill.
อัดตัวไป เรียบร้อยดาว เฮ้ย โทก้อน เล่นโทก้อนดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ต่อนะ มีตัวเก็บ airdrop เสร็จไปแล้วเนี่ย เพื่อนเราก็น่าจะตึงนะ คนนี้เนี่ย เฮ้ย ทำไมเขาหัวเบาจังอะ AC อ่ะ ดาวแล้วเหรอ โคตรเจ็บอ่ะ ไปล็อกตัวนั้น ไปล็อกตัวล้ม อุ้ย กี่ตัววะเนี่ย น่าจะ2ตัวนะ เรียบร้อย เกมนี้ผมจะเน้นเล่นระยะประชิดนะ ไม่มีตัวขับรถมานะ อะไรวะเนี่ย มันขึ้นต่อ ลงดิ ผมจะชาร์จ เล่นปืนโทก้อน เอาไม่ตาย อุ้ย ถึกจังอ่ะ
Rampage.
เดี๋ยวเล่น M4 ดีกว่านะ M4 level 3
เยอะมากเพื่อน
ตรงไหนเพื่อนตรงไหนอะ
ตรงสะพานอ่ะตรงเขื่อนอ่ะ
อ๋อโอเคพี่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ลงใหม่นะเพื่อนตรงไอ้บ้านชุบอ่ะบ้านชุบอ่ะ
อ๋อโอเค บ้านฟาร์มใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
โอเคครับเห็นไหนบอลแล้ว ฝั่งนี้ก็มีอุ้ยเต็มเลย มาแล้วจ้า ขอเปิดดาวหนึ่งก่อน เปิดไม่ดาว รู้หลังก็มี ขอซ้ำ
Killing spree.
เยอะนะ โอ้ยจะรอดหรือเปล่าเนี่ย
Wipeout.
เรียบร้อยครับ เฮ้ยนี่ไง M4 ก็เข้าหัวเบาจังอะ36เองเหรอเอ้ยมีตัวเพิ่งลง หลังคา ใจเย็น เรียบร้อย
Killing spree.
วิโน่กงก็มีตัวนะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง มีตัววาร์ปมานะ
พี่เป็นคนดังหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ
เสียงคุ้นๆอะ
ใช่เหรอ ก็ผมมีตัวนะ เนี่ยอยู่ฝั่งนี้เนี่ย สวยเพื่อน อ่ะเรียบร้อยตัวนี้ โอ้โหอ้าว อะไรอ้าว ไม่ทัน สวยเพื่อนสวย ฝั่งนี้ก็มีนะ อุ้ยถึกจัง โคตรถึกตัวนี้ โอ้โห มันถึกจังวะ แต่เพื่อน รอแล้วเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันถึกเกินตัวนี้เนี่ย โอ้โห เรียบร้อยครับ เนี่ยตัวนี้เนี่ยดูดิ ก็ยิงไม่เข้าเลยเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยนะครับ เพื่อนจะรอดแล้วเปล่า เป้งเป้งโอ้โหยิงแทบไม่เข้า เขาใช้ skill อะไรวะเนี่ย ถึกเกิน โอ้โห เพื่อนตายวงเพื่อน เพื่อนจ๋า เรียบร้อยนะครับ ชุบไม่ทัน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเล่นกราฟิกราบลื่นนะ โอเคอยากให้ผมเล่นแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เจอกันครับ